การลงทุนในอสังหาเนี่ยเงินอาจจะจม แล้วก็อาจจะไม่ขายง่ายเหมือนหุ้นหรือกองทุน แต่ว่ามันมีมูลค่าของตัวมันเองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราคาประเมินที่ดิน ราคาประเมินมันขึ้นทุกปี ถึงขายไม่ออกเราก็ยังสามารถปล่อยเช่าได้ ความท้าทายก็คือการที่เราหาอสังหาที่ทำเลที่ดี แล้วก็ได้ราคาที่มีเหตุผลเมื่อก่อนเราจะอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูก ซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาจะสอนว่าการที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ดีก็จะทำให้เราสามารถมีอิสระทางด้านการเงิน ซึ่งเราก็เอาผลตอบแทนเนี่ยมาใช้จ่ายโดยที่เราไม่ต้องทำงาน การที่เราเลือกซื้ออยู่เองเนี่ยเราอาจจะต้องคิดมาก เราจะต้องคิดว่าเออทำเลไหนดี สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนใกล้รถไฟฟ้าหรือเปล่า น้ำท่วมไหม มีมลภาวะไหม ถ้าซื้อลงทุนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้าไหม สะดวกไหม เป็นทำเลที่ดีไหม ราคาจะขึ้นในอนาคตขนาดไหน รู้จักมานานแล้วครับ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นเว็บไซต์ที่เปิดเข้าไปตลอดเวลา ถ้ามีเวลาว่าง ช่วยผมหาอสังหาดีๆได้เยอะ มีรายละเอียดครบชัดเจน บางทีผมดูเสร็จปุ๊บผมก็ติดต่อไป แล้วก็นัดกันไปดู หรือบางทีเราก็ดูแผนที่ดูอะไร แล้วเราก็แอบไปดูก่อน แต่พอมี DDproperty แล้วมันครบเครื่อง มีรูปให้ดู มีแผนที่ มีรายละเอียดทุกอย่าง ดูง่ายใช้ง่ายครับ อยากจะขอบคุณทีมงานที่พัฒนาเว็บไซต์แล้วก็แอปดีๆมาให้ทางเราใช้นะครับ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจให้ช่วยพัฒนาสิ่งดีๆต่อไปในอนาคตครับ